และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ เมืองลับแลมันมีอยู่จริงหรือไม่ และถ้าหากเราจะพูดถึงความเชื่อของคนไทย ที่มีกันมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ในอดีตจนถึงณปัจจุบัน ต่างก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพญานาค ป่าหิมพานต์ หรือเรื่องราวอื่นๆ ที่ไม่สามารถพิสูจน์และหาหลักฐานความเป็นจริงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนตรงนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้ นั่นก็คือตำนาน หรืออาณาจักรเมืองลับแลนั่นเองครับ ซึ่งจากในตำนานที่เล่าสู่กันฟังมาอย่างยาวนาน เขาได้กล่าวเอาไว้ว่า ที่จริงแล้วเมืองลับแลไม่ได้อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์หรือที่อำเภอลับแลเท่านั้นครับ เพราะทางเข้าประตูเมืองลับแลที่ถูกปกปิดเอาไว้ ได้กระจายออกไปหลายพื้นที่มากมายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคทางตะวันออก ต่างก็มีเรื่องราวลี้ลับที่เคยมีคนพบเจอ ประตูทางเข้าของเมืองลับแลแห่งนี้นั่นเองครับ แต่สิ่งที่ทำให้ประตูเมืองลับแลได้ปิดลงไป และไม่มีใครพบเจอมาเนิ่นนานจนถึงณปัจจุบัน นั่นก็เนื่องมาจากสาเหตุของความละโมบโลภมากของคนภายนอก ที่อยากจะเข้าไปขโมยสิ่งล้ำค่าของเมืองลับแลแห่งนี้ ออกมาเป็นของตน จึงทำให้ชาวเมืองลับแลได้ปิดประตูเมือง และจึงทำให้เราไม่สามารถค้นพบทางเข้าของประตูเมืองลับแลได้อีกเลยนั่นเองครับ และถ้าหากเราจะพูดถึงเมื่อสมัย หกสิบ ปีก่อน ก็ได้มียายแก่ชราคนหนึ่งได้มีเรื่องเล่าว่า เมื่อครั้งหนึ่งที่แกยังเด็ก แกได้อาศัยอยู่แถวชายป่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง ซึ่งคนในละแวกนั้นมักจะหาของป่ามากินและล่าสัตว์ป่าไปขายในตลาด เพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวให้สุขสบาย และคนในพื้นที่ละแวกนั้น ต่างก็ชำนาญเกี่ยวกับเส้นทางของการเดินป่าเป็นอย่างมาก และไม่เคยมีใครหลงป่า หรือหายตัวเข้าไปในป่ามากกว่าหนึ่งวันเลยนั่นเองครับ แต่จนกระทั่งมีอยู่มาวันหนึ่ง ได้มีคนในหมู่บ้าน หายตัวเข้าไปในป่าสามคนอย่างไร้สาเหตุ จนทำให้ญาติพี่น้องของเขาต่างก็คิดไปว่า พวกเขาน่าจะเสียชีวิตไปทั้งหมดแล้ว เพราะด้วยสาเหตุว่าอาจจะโดนสัตว์ป่าทำร้ายหรือโดนโจรปล้น และฆ่าตายก็เป็นได้ แต่ทว่าเรื่องราวนี้ก็ทำให้ชาวบ้านต่างลือกันไปต่างๆนานา และก็ต่างสงสัยไปว่าที่จริงแล้วพวกเขาได้หายไปไหน และจนกระทั่งวันหนึ่งบุคคลทั้งสามคนนั้น ที่เคยหายตัวไปอย่างลึกลับก็กลับมาพร้อมๆกัน ซึ่งนับเวลารวมได้สามปีพอดี และจึงทำให้ชาวบ้านที่เห็นพวกเขาต่างตกใจ และตั้งคำถามมากมายว่าพวกเขาหายไปไหนตั้งสามปี แต่ชายทั้งสามคนนั้นกลับทำหน้างงๆแล้วกลับตอบกลับไปว่าอะไรกันพวกเขาเพิ่งเข้าไปในป่าเพียงแค่สามชั่วโมงเองเท่านั้นแล้วมันจะกลายเป็นสามปีได้อย่างไร แต่ด้วยความสงสัยของชาวบ้านและญาติพี่น้องของเขาจึงทำให้มีการโต้เถียงถึงสาเหตุที่พวกเขาได้หายตัวไปจึงได้ผลสรุปความว่าในขณะที่พวกเขากำลังเดินอยู่ในป่านั้นเขาได้เจอประตูทางเข้าลึกลับที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนทั้งทั้งที่เส้นทางนี้พวกเขามักจะเดินผ่านอยู่เป็นประจำและจึงทำให้พวกเขาตัดสินใจเดินเข้าไปในประตูแห่งนั้นและจึงได้พบเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ทุกคนในเมืองจะแต่งกายและใช้ยานพาหนะแปลกๆซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนและดูเหมือนว่าภาษาที่พวกเขาใช้นั้นจะเป็นสิ่งเดียวที่สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องและหลังจากนั้นก็ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งได้มาพูดคุยกับเขาว่าพวกเขามาจากไหนและหลังจากที่เขาได้พูดคุยกับชาวบ้านเมืองลับแลได้สักระยะก็ทำให้พวกเขาทั้งสามคนได้หมดสติไปพอรู้สึกตัวอีกที พวกเขาก็มาอยู่ที่ป่าเหมือนเดิมและไม่พบประตูลี้ลับแห่งนั้นอีกเลยนั่นเองครับ แต่ทว่าเรื่องราวเหล่านี้ก็เคยได้เกิดขึ้นที่เขาสะดึงที่ตำบลเขาแหลงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งได้มีเรื่องเล่าที่เล่าขานกันมาอย่างยาวนานว่าชาวเมืองลับแลจะมีรูปร่างสันทัดคล้ายกับคนไทยโดยทั่วไป แต่จะมีภาษาพูดที่แตกต่างจากคนไทยแต่สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องเพราะเมื่อสมัยก่อนถ้ำแห่งนี้มักจะได้ยินเสียงดนตรีไทยประเภทวงปี่พาทย์มาจากในถ้ำแต่ก็ไม่มีใครสามารถหาแหล่งที่มาของเสียงได้และมักจะพบเห็นชาวเมืองลับแลอยู่บ่อยครั้งต่อเวลาเมื่อใกล้ค่ำชาวลับแลมักจะมาออกอาบน้ำในสระด้านหน้าของเขาวังสะดึงและจึงทำให้สระแห่งนี้มีชื่อว่าสระพังนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วสำหรับเรื่องราวเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นที่เขางูอีกด้วยซึ่งจากตำนานที่เล่าขานกันรุ่นสู่รุ่นเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าเขางูคือทางเข้าของเมืองลับแลแห่งนี้ซึ่งจะสามารถทะลุผ่านไปอย่างเมืองลับแลและจะมีชาวเมืองลับแลอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแต่ไม่มีผู้ใดสามารถมองเห็นพวกเขาได้เพราะเชื่อกันว่ามันเป็นคนละภพกับที่เราอาศัยอยู่ณปัจจุบันนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วเมื่อสมัยก่อนพอชาวบ้านจะทำบุญเลี้ยงพระมักจะไปอธิษฐานขอยืมถ้วยชามลามไห จากคนลับแลอยู่เป็นประจำ และพอรุ่งเช้าถ้วยชามที่ชาวบ้านได้อธิษฐานไปนั้น จะวางเรียงรายโดยเป็นระเบียบอยู่ที่หน้าบ้านของตน แต่ต่อมาก็มีคนขอยืมแล้วไม่นำไปคืน จึงทำให้ชาวเมืองลับแลไม่ให้ยืมถ้วยชามลามไหอีกต่อไป และจึงทำให้ปากถ้ำที่สามารถเข้าไปสู่เมืองลับแลได้ปิดลงนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้ว เรื่องราวเหล่านี้ก็เคยเกิดขึ้นที่เขากลางตลาดจอมบึงเช่นกัน ซึ่งได้มีคนในท้องถิ่นต่างเล่าขานกันมาว่า ในวันหนึ่ง ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ต่างได้ยินเสียงมโหรีตีพาดลาดตะโพน ดังแว่วมาจากเพิงผาหน้าถ้ำอันเป็นดินแดนลี้ลับของเขากลางตลาด ซึ่งมีความเชื่อกันว่าที่นั่น เคยเป็นเขตแดนของชาวเมืองลับแลเมื่อสมัยก่อนนานมาแล้ว และเคยมีคนในหมู่บ้านคนหนึ่ง เกิดความละโมบโลภมาก จึงได้ไปอธิษฐานขอยืมสิ่งของต่างๆจากชาวเมืองลับแล และเขาก็ได้นำสิ่งของเหล่านั้นมาครอบครอง และไม่ยอมคืนให้ชาวเมืองลับแลตามสัญญา จึงทำให้พวกเขาไม่พอใจ และแม้ชาวบ้านจะบนบานสักเท่าไหร่ ก็ไม่มีสิ่งของออกมาวางไว้ให้ยืมอีกเลย และจึงทำให้ปากถ้ำเลื่อนลงมาปิดอย่างสนิท และจึงทำให้เหลือเพียงแค่เรื่องเล่าสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอาณาจักรเมืองลับแล ที่ท่านผู้ชมบางส่วน อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กๆ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์หรือหาหลักฐานความแน่ชัดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมายืนยันได้ว่าเมืองแห่งนี้มันมีอยู่จริง แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้า บ๊ายบายครับ ผมจุกกู